ท้องถิ่นเศรษฐกิจพอเพียงเทิดไท้องค์ราชันของโรงเรียนบ้านคลองหินณบัดนี้เลยค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
รายนามผู้แสดงนะคะ
ผมนายอับดุลบาซิมอาบู นายกองค์การบริหารตำบลปากล่อ
เด็กหญิงมาซิเตาะจียีมะ
วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่ตำบลปากล่อเรา
นักเรียนชั้นป .5 นะคะ เด็กหญิงกุศมานีมะเอะนักเรียนชั้นป
ได้ร่วมแรงร่วมใจ สมัครสมานสามัคคีไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดี
.6 เด็กหญิงมาริเยเงาะนักเรียนชั้นป .5 นะคะ
ในส่วนของโต๊ะอิหมัมก็ดี สถานศึกษาก็ดี
เด็กหญิงคอริยะอาเดนักเรียนชั้นป .6 เด็กหญิงศิลดาวเจมามะนักเรียนชั้นป
วันนี้โรงเรี ยนบ้านคลองหินนั้น ได้จัดกิจกรรมวันอัลซูรอของตำบลปากล่อขึ้นมา
.5 นะคะ
ซึ่งผมในนามของ
เด็กหญิงมาริยะตูลาเฮงนักเรียนชั้นป .6 ค่ะ
นายกอบตปากล่อนั้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งในเกิดขึ้นมาปากล่อนั้น
ชมการแสดง รองแยงชุดภูมิใจใต้
เราในนามตัวแทนองค์กรท้องถิ่นนั้น
ได้ณบัดนี้ค่ะเชิญชมค่ะ
ยินดีให้การ สนับสนุนในทุกด้าน เพราะว่าจะสร้างให้ชุมชนนั้นสามารถอยู่ได้กับโรงเรียน สิ่งไหนที่โรงเรียนเสนอทางอบต.ก็ยินดี
รายการต่อไปนะคะ
ได้จัดสรรงบประมาณขึ้นมาทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น
เป็นการแสดงของพี่ๆทหารที่ให้ความอนุเคราะห์โรงเรียนบ้านคลองหินด้วยนะคะ
ของโรงเรียนก็ดีตาดีกาก็ดี สถานศึกษาที่ในเขตพื้นที่ของปากล่อรับผิดชอบนั้น
ให้พี่ๆเตรียมตัวได้เลยนะคะต่อจากชุดภูมิใจใต้นะคะ
เราสนับสนุนในทุกด้าน ซึ่งวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายดีมากที่ชุมชนนั้นออกมากันเยอะมาก เพราะว่าสร้างความสุขความสนุกสนานให้กับชุมชน เพราะว่าโรงเรียนนั้น ถ้าโรงเรียนไหนที่สามารถดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ก็สามารถจะขยับ ขับเคลื่อนในการพัฒนาตำบลโรงเรียนนั้น ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมเองก็รู้สึกยินดีที่ได้ดูในส่วนของกำลังทหารก็ดี องค์กรท้องถิ่นก็ดี ฝ่ายปกครองก็ดี ผู้นำศาสนาก็ดี ร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อจะสร้างความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นในเขตพื้นที่ตำบลปากล่อเราครับ ถึงแม้ว่า ในตบัดนี้ สถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น แต่ในเขตพื้นที่ปากล่อเราถึงแม้เราอยู่ทั้งมุสลิมก็ดีไทยพุทธก็ดี เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและก็ไม่เคยเกิดขึ้น ซึ่งอนาคตต่อไปข้างหน้านั้นตำบลปากล่อจะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับบัดนี้ผมก็ขอกราบเรียนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
Apa semua suka hati deh pasal buat lagu ni, buat Asura. Deh semua deh sanak san untuk nebe, nayuk oboto soco. Deh pro tu imam ด้วยจับ
นี่อันนี้นะเอายกมือ bye bye คุณ นี่ นี่ นี่กวนซ้ายกวนขวานี่คนนี้ก็ชื่อพี่ตุมตาม ชื่อพี่ตุมตามก็กวนเห็นไหม นี่เขาชอบอกชอบใจวางไม้กวนก่อนวางก่อนปุ๊บแล้วก็ลองตะเบ๊ะให้คนดูกันสวัสดีครับแล้วก็บอกว่าตีมอกาเชบาเยาะบาเยาะ ทีนี้ร้องพร้อมกันพร้อมครูเลยไม่ต้องตามสามสี่ลึกและกว้างลึกและกว้างความรักของเรานั้นลึกและกว้างลึกและกว้างเดี๋ยวต่อไปยังมีท่าทางด้วยแหละนะและกว้างความรักของเรา นั้นลึกและกว้าง ลึกและกว้างเอาทุกคนยกมือขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวตามผมกล่าวว่าลึก และ กว้าง ความรักของเรา นั้นลึก และกว้าง นะต่อไป ลึกก็ไม่ต้องร้อง และก็ไม่ต้องร้อง
แหลกกันไม่ต้องร้อง
ความรักก็ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง
ให้ร้องในใจ
อะไร
ร้องแต่กว้างกว้าง กว้าง
อ๋อขอบคุณมากบอกให้ครูสอนท่านนะครับ นี่คือประวัติของชาติไทยนะครับตั้งแต่เริ่มสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งแรกเราใช้ธงสามชายแดงเหลืองน้ำเงินนะฮะสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นธงของกองทัพต่อมาเราใช้สีแดงเพราะเราไม่มีธงฝรั่งเศสเข้ามาสมัยนั้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ต่อมานะครับ รัชกาลที่หนึ่งก็ มีรับสั่งให้ใส่นะครับกงจักรราชวงศ์เข้าไป และเคยเลยมีกงจักรขึ้นมาต่อมานะครับ เราจับช้างเผือกได้3เชือกที่จังหวัดน่านปราจีนและเชียงใหม่ นะครับก็เลยนำช้างเผือกเข้าไว้ในกรุงจักร หลังจากนั้นนะครับ รัชกาลที่4บอกว่ากรุงจักรนั้นเป็นของสูงก็เลยเอากรุงจักรออก ไว้แต่ช้างนะครับเชือกเดียว ต่อมารัชกาลที่5เห็นว่า ช้างนะครับบางคนนะชักธงผิดเอาช้างหงายท้องมั่ง ไม่สวยงามนะครับชาวบ้านไม่รู้เอาช้างหงายท้องก็เลยส่งเครื่องนะฮะมีฐานให้ช้างรู้ว่า ไหนขาในหัวรัชกาลที่5นะครับหลังจากนั้นมาสมัยรัชกาลที่6เอาช้างออกให้หมดเลย เพราะว่าช้างถึงจะเป็น สัตว์คู่บารมีก็จริงแต่ก็ยังเป็นสัตว์อยู่นั่นเองก็เลยเปลี่ยนแปลงเอาสีขาวเข้ามา สีขาวก็คือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามก็แล้วแต่ศาสนาอะไรก็ได้คือสีขาวศาสนาคือสีแห่งความบริสุทธิ์นะครับสีขาวและสีแดง ต่อมา 2460 เราเกิดมี สงครามโลกครั้งหนึ่ง รัชกาลที่6จึงเพิ่มสีน้ำเงินคือสีพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 2460 รัชกาลที่6เปลี่ยนแปลงเป็นธงไตรรงค์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานี่คือประวัติธงชาติไทยสำหรับธงอีกธงนะฮะครูตาย ธงราชนาวีเฉพาะกองทัพเรือนะฮะ พี่น้องไปเที่ยวแถวสัตหีบ ไปเที่ยวสงขลา เห็นธงช้างอยู่เอ๊ะ ไหนครูป๋องบอกว่าเอาช้างออกแล้วไงเฉพาะฐานเรือนะครับเรือรบนะฮะ สำหรับธงชาติที่ปักไว้บนบกก็ยังใช้ธงชาติเหมือนเดิมแต่เรือรบ ยังใช้ธงช้างเผือกขอจบรายการเพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านคลองหินและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา ขอถวายพระพร ชัยมงคลให้พระองค์ท่าน ทรงมีพระ พลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกยอมิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอุมากระสงค์ยามานะคะ เป็นคุณครูสอนดิเกฮูลูของโรงเรียนบ้านคลองหิน ดิเกฮูลูคณะนี้ชื่อว่าคณะอนกลีสุงาบาตูค่ะ จริงๆแล้วโรงเรียนของเรานะคะ มีดิเกฮูลูมานานแล้วตั้งแต่ปี 2546 แต่ว่ายังไม่พัฒนาเท่ากับปีนี้นะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยเด็กดิเกเราก็ได้ไปประกวดในรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นเป็นตัวแทนของชก24ปัตตานีค่ะ ก็ได้ที่2ค่ะ ทีนี้เนื้อหาของเพลงที่เราจะแต่งขึ้นมา ก็ดิฉันเป็นคนแต่งเพลงขึ้นมานะคะ ให้นักร้องร้องเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อว่าต่อต้านยาเสพติด แล้วก็เกี่ยวกับความรักชาติ ความ ต่างศาสนากัน คือเราจะให้ ชนภาคใต้ของเราที่นับถือศาสนาอะไรก็ได้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักความสามัคคีกันค่ะ ทีนี้พอตอนหลังๆนี่ก็จะมีเกี่ยวกับกลอนเป็นกลอนวาบูแล กลอนเทิดพระเกียรติเกี่ยวกับในหลวงของเรา ซึ่งพระชนมายุ 84 พรรษา ค่ะ แล้วก็ต่อไปถ้าสมมุติว่าน้องๆชุดนี้ ออกไปก็อยากจะให้น้องๆนี่แหละค่ะเป็นคนสอน รุ่นน้องที่จะตามมา ปีหน้าค่ะเพราะว่ารุ่นนี้ก็น้องๆรุ่นนี้ก็จบไปหลายคนค่ะ ส่วนดิฉันก็ยังอยู่ต่อไปก็คงซ้อมดิเก อีกต่อไปและก็จริงๆก็ดิฉันก็เคยเป็นดิเกฮูลูกับเบมายหาดิเกฮูลูของเบมายหามานะคะแต่ว่าก็นานแล้ว ก็เลยได้มาสอนเด็กๆเพื่อที่จะได้ อยู่กับเกี่ยวกับเนี่ยเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงครณีเจมาค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ในเมืองไทยมีหลายศาสนา ตามภาษาพูดกันรู้ดี มากินข้าวมาแก้นาสีฟังให้ดีมารีดึงอาคนไทยกันก็รักกันด้วยใจ ไม่ว่าอยู่ไหนคนไทยด้วยกัน ภาษาพูดอาจจะไม่เหมือนกัน เจอทุกวันพูดกันสวัสดี มาสิมากีกิตอกิตอ satu hati Mari สามัคคี bui Thailand maju Masih mari kita dua jadi satu ประเทศkita maju satu dalam dunia หนูก็อยากจะให้ภาคใต้ของเราสันติสุขเหมือนกับในเพลงค่ะ
เราเยาวชนท้องถิ่นไม่ต้องการความรุนแรงค่ะ